งานของเขาวันนี้ครับผม สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้นี่ผมพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่คลองหาคลองหลวงนะครับเด้อ สำหรับจุดที่เฮามาลงมื้อนี้ก็สิอยู่ใกล้ๆกับไอ้ทัณฑสถานหญิงนะครับ หมายมื้อนี้เนี่ยโอ้ ห่มเหมาะขนาดเลยครับพี่น้องห่มเบ็ดมือแน่นอนมื้อนี้ อยู่ห่มไอ้ต้นไทรนี่โอ้เหมาะขนาดพี่น้องเอ้ย ห่มเย็นสบายขนาดเลยมื้อนี้แต่ว่ามาถึงแล้วลงเบ็ดชุดแรกนี่ก็เที่ยงแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมลงเบ็ดแล้ว แต่ว่าตอนมาถึงที่แรกกันฝั่งตรงข้ามนี่หน้าเพิ่น ลงข่ายพอดีครับพี่น้อง <laughs> พอมาถึงก็นั่งรอเพิ่นสักพักเพิ่นลงข่ายเสร็จเพิ่นขึ้นก็เลยอ่าเริ่มลงเบ็ดตอนช่วงเที่ยงครับผม พอเพิ่นลงเบ็ดเสร็จก็ เอาเบ็ดมาลงต่อครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ จักสิคือหรือบ่คือดอกครับมื้อนี้นะส่วนอากาศมื้อนี้ก็เป็น มืดๆครึมๆครับผม คือจัง ฝนสิตกบ่หรืออากาศมันสิหนาวเย็นบ่ฮู้ครับเป็นครึมๆมืดๆลมๆจังใดบ่ฮู้ครับมื้อนี้นะจักสิคือบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย ส่วนเหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้ก็สูตรเดิมสูตรเก่าด้วยครับนะอุปกรณ์เหมือนเก่านั่นแหละครับ ก็บ่มีหยังมากมาย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสภาพไม้ของเฮากันก่อนครับมื้อนี้ ว่าสภาพไม้ของเฮาเป็นจังไดอ่ะ เดี๋ยวไปชมสภาพไม้กันเลยครับ เดี๋ยวมาชมสภาพไม้ของเฮามื้อนี้กันครับพี่น้อง ไม้มื้อนี้นี่ อยู่ใต้ห่มต้นไทรนี่โอ้เหมาะขนาดครับพี่น้องเลยห่มหมดมือแน่นอนมื้อนี้นะ นะครับ อันนี้ก็ จุดที่เฮาลงเบ็ดครับผม เบ็ดชุดแรกผมก็ลงตอน เที่ยงตรงครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ย สภาพหน้าไม้เฮา ส่วนฝั่งข้างนั้นก็มีหน้าหน้าหลายท่านครับ ทั้งหน้าดินทั้ง ชิงหลิวครับคนลงเบ็ดกัน นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับที่เห็นขวดร้อยนั่นคือข่ายด้วยครับ ตอนผมมาเพิ่นกำลังลงใหม่ๆพอดี นั่งเฝ้ารอเพิ่นขึ้นหน้ามันแล้วก็เริ่มลงเบ็ดตอนเที่ยงครับ นะครับ ไม้ก็โอ้ ประมาณนี้ครับผม ไม้เหมาะไม้งามดีครับมื้อนี้ห่ม ร่มรื่นดี เดี๋ยวมาตามรุ่นตามเชียร์ผลงานกันเลยครับ ปลานี้น้อยแต้มแรกแห้งหมายมาแล้วครับพี่น้อง เกาะค้างมาครับผมโอ้ หนึ่งแต้มมาแล้วไม่แห้วแล้วครับ ปลานิลแต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง ใส่งามกว่าเก่าจังหน่อยครับผม แต้มสองมาแล้ว แต้มสามมาติดๆเลยพี่น้องไงกำลังคว้างเบ็ดคันเมื่อกี้เลย กินตนาตาเลยครับโอ้แต้มสามยังไงก็เก่าอีกพี่น้องไงโอ้สุดยอดลุ้นกันต่อครับ อันนี้น้อยแต้มสี่ครับพี่น้องตัวนี้อาซีน้อยกว่าหมูเลยครับ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับพี่น้อง รออีกหนึ่งแต้มเป็นแต้มที่สี่ครับผม ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ปลานิลเต็มห้ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้ไส้โอเคอยู่ครับไส้กำลังกรอบครับ มาลุ้นกันต่อพี่น้อง ใส่ปลาเริ่มเข้าแล้วครับพี่น้องมาอีกแต้มครับผม โอ้ ไปไม่น้อยมาอีกหนึ่งแต้มครับผมแต้มที่อะไรแล้วผมแต้มที่เจ็ดแล้วพ่อครับเนี่ย ใส่กำลังครอบตอบครับผมเรื่องกันต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้วครับพี่น้อง ก็ชั่วโมงแรกผ่านไปก็ได้มาหลายแต้มอยู่นะครับเนาะ ก็มาตามรุ่นตามเชียร์ กันในช่วงบ่ายครับผม ว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือจะมีไส้ดีๆงามๆมากินเบ็ดเฮาหรือเปล่ามื้อนี้ครับผมอ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับ ดึงอย่างแห้งพี่น้องเอ้ยมันเป็นสิบตัวเป็นโลพุ่นละ สิ่งไหลกำลังนั่งกินข้าวอยู่ มันก็ดึงแห้งโอ้ เอาบวกอีกหนึ่งแต้มในช่วงบ่ายครับผม เสียงไหลพี่น้องรอตั้งนานมาอยู่ช่วยครับ เสียงเสียงเสียง โอ้ โอ้ตัวนี้ใช้บักใหญ่เลยครับพี่น้องเลย เต็มนี่คืออยู่คืออยู่ หลังจากที่รอมาเนิ่นนานพี่น้องเลยโอ้สุดยอดเลยแต้มเลย นี่ครับพี่น้องแต้มนี้ใช้งามๆอยู่ครับผม โอ้ หลังจากที่รอมาพักใหญ่เลยจนซิรับไปเลยพี่น้องเลย บ่ายมานี่เงียบเหงาขนาดเลย ตัวอีกหนึ่งแต้มครับ ลุ้นกันต่อครับ ว่าปลานิลน้อยมาอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องกำลังว่าสีไปดึงขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อปลากินพอดีพี่น้อง <laughs> เหมาะเจาะขนาดเลย อ่ะเบอร์หนึ่งแต้มครับ โอ้ปลานิลน้อยอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้องเอา เก็บไว้ก่อนครับผม แล้วก็ต่อครับ อ่า ปลานิลน้อยอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ได้พันกรอบครับผม นี่ก็ต่อครับ คันนี้คือสายเปย์พี่น้อง ปลานิลน้อยแอบติดครับพี่น้องถึงว่าเห็นสายคันเบ็ดเปๆ พวกปลานิลน้อยหนึ่งแต้มครับ เสียงไหลพี่น้องรุดไปจ้อยครับผมรุดไปตนาตาตาเลย เสียงเสียงเสียง เสียงไหลพี่น้องเอ้ยรอตั้งนานครับผม วัดประทานจ้อย เสียงเสียงเสียง วาสนาได้กินแต่ปลานิดน้อยนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงห้านาทีครับพี่น้องปรากฏว่าตั้งแต่บ่ายโมงมาเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาเลยครับผม โอ้ว่าจะได้แต่ละแต้มนั่ง เหงาจนลับคนละครับผม เอาบอกปลานิดน้อยหนึ่งแต้มและลุ้นกันต่อกับเวลาที่เหลือครับ พี่น้องปลาดึง ปลานิดน้อยแต้มสั่งลาพี่น้องเอ้ย แต้มนี่รอชั่วโมงหนึ่งเต็มๆครับผมโอ้ หลังรอจนลักโอ้ แต้มสั่งลาพี่น้องเอ้ยบอกปลานิดน้อยอีกหนึ่งแต้มครับ จังไหนเนาะครับพี่น้องบ้านนี้ ว่าสิกลับบ้านมันมีป่ากินเบ็ดเนาะบ้านนี้เนาะโอ้โห มาสิปิดกล้องกลับบ้านแบบได้พระสองแต้มติดเลยครับผมโอ้ใส่งามอยู่ตัวนี้ครับผม อ่ะอ่ะบอกอีกหนึ่งแต้มก่อนกลับบ้านครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงตรงนะครับพี่น้อง แต่ปรากฏว่าเบ็ดเฮาตั้งแต่บ่ายโมงไปต้นมานี่ค่อนข้างเงียบเหงาเลยครับ โอ้นั่งรอจนหลับหมดเลย <laughs> ว่าจะได้ปลาแต่ละตัวพี่น้อง นี่เมื่อกี้เนี่ยครับกำลังสิปิดกล้องกลับบ้านเนี่ยได้มาสองตัวติดนี่ก่อนจะได้สองตัวนี่เนี่ยผมรอเป็นชั่วโมงพี่น้องตั้งแต่บ่ายสามเลย โอ้รอจนปูเสื่อนอนรอก็ได้พี่น้องไอ้ช่วงบ่ายนะ แต่ว่าช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงกันได้มาหลายแต้มอยู่ครับผม แต่ว่าตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นมาถึงสี่โมงเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาเลยครับ โอ้แต่ก็ผลงานเขาแต่ก็ รอดเหี้ยวอยู่นะครับเนาะประมาณบันไดเมื่อนี้แต่ว่า ถือว่ารอดเหี้ยวครับผม แต่ท่านหน้าท่านใดสิตามมาเทศมาลองหมายนี่ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดให้ในคอมเมนต์คือเก่าด้วยครับเด้อ สำหรับหมายนี่ก็ เหมาะดีครับผมร่มรื่นดีเพราะว่ามันอยู่ใต้ ผมต้นไทรนี่ครับใบมันหนามันก็ร่มรื่นดีนะ ที่ก็เหมาะครับผมปูปูเสื่อนอนก็ได้ครับแถวนี้นะทำมาหลายคนนี่เหมาะเลยครับมาพาครอบครัวมาสำหรับจุดนี้นะครับมันร่มรื่นดีครับ แต่ถ้าหน้าท่านใดอยากหมานนี่ ผมแนะนำให้ขยับไป แถวๆนั้นนะครับไอ้ หน้าทัณฑสถานหญิงนะครับเพราะว่าแถวนั้นปลานาสิกินดีกว่านะครับเพราะว่าเห็นหน้าเพิ่นตกทางนั้นก็ บางท่านก็ ค่อนข้างหมานอยู่ครับผมไปเบิ่งผลงานเพิ่น ปลาก็บางที่ก็มีไส้อยู่นะครับไส้งามอยู่ครับ แต่ถ้าหน้าท่านไหนสิมาก็แนะนำอยู่ครับหน้าทัณฑสถานหญิงด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้อง ขอตัวไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมมื้อนี้ยอมแล้วครับเพราะว่ามันช่วงบ่ายมาเบ็ดผมค่อนข้างเงียบเหงา ก็เดี๋ยวเราไปชมผลงานของเรากันก่อนครับ ว่ามื้อนี้มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน ไปชมผลงานกันเลยครับ ผลงานของเรามื้อนี้ครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานของหาของหลวงของเขาในมื้อนี้ครับผม โอ้ก็ได้ไส้ดีๆงามๆอยู่นะครับเนาะ ก็ถือว่า รอดเหี้ยวมื้อนี้ครับผม ผลงานของหาของหลวงเขาก็ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับพงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ และขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมท่านหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าส่วนจะเป็นหมายไหนหรือที่ใดก็รอติดตามมาชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ